รู้ไหมไมค์ก็เป็นคนนิสัยดีที่สุดคนหนึ่งนะผมเข้าไปใน โพสต์ที่มี สปอร์ตนั่นแหละต้นเหตุ
เอาอีกแล้ว
ใช่โอเคหรือเปล่า
เออ หลังของฉันน่ะคือมันปวดเกร็งคงจะโหนตึกมากไปหน่อยนึง
อ๋อใช่ฉันก็ปวดหลังเหมือนกันน่ะใช่จะให้ฉันช่วยแก้ไหม
จริงเหรอ ได้
เหรอ
ได้ก็ดีแล้ว
ได้เลยแต่พร้อมนะ
ใช่ ใช่ดีเลย
เป็นไงบ้าง
ว้าว ดีอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ดีขึ้นเลย
ใช่ป่ะ ชะมัด ฉันเคยอยากมีพี่น้องแบบว่านายสร้างของเหลวแมงมุมได้ในตัวเลยด้วย
เออคือฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้
ฉันจะไม่เนี่ย
เขาไม่ได้ล้อนายคือว่า
แค่สงสัยว่า
นายทำใยแมงมุมได้ยังไงเท่านั้นเอง